หอพักในวันนี้นะคะ ก็เป็นหอพักที่ก๊อตอาศัยอยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ หลายคนนะคะก็ขอมาเยอะมากพี่ก๊อตพี่ก๊อตอยู่หออะไร รีวิวให้หน่อยได้ไหมคะรีวิวหอที่พี่ก๊อตอยู่ให้ได้ไหมคะเยอะมากๆ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrosJi Channel วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมารีวิวหอนะคะ เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะคะ ก็หอพักในวันนี้นะคะ ก็เป็นหอพักที่ก๊อตอาศัยอยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ หลายคนนะคะก็ขอมาเยอะมากพี่ก๊อตพี่ก๊อตอยู่หออะไร รีวิวให้หน่อยได้ไหมคะรีวิวหอที่พี่ก๊อตอยู่ให้ได้ไหมคะเยอะมากๆ วันนี้นะคะก๊อตก็เพิ่งได้มีโอกาสที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ติดตามชมกันนะคะ มาดูเลยนะคะ หอพักของก๊อตนะคะ ก็คือหอพักหญิง Green Place Apartment นั่นเองค่ะ หอนี้นะคะก็จะอยู่โซนสามบวกนะคะสามบวกก็คือเป็นเป็นชื่อโซนของมันนะคะ ก็จะอยู่หลังแถวแถวหลังมอเยื้องๆหลังมอเนาะ ใครที่เรียนอยู่ที่แถวคณะหลังหลังมอ เช่น คณะการจัดการ คณะวิทย์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็มนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมาะมากๆที่จะมาอาศัยอยู่แถวๆนี้นะคะ ก็คือสามบวกนะคะ อุดมไปด้วยของกินเยอะมากๆ ไม่ว่าจะ
เป็นชาบูหมูกระทะจิ้มจุ่ม ข้าวต้ม โจ๊ก ส้มตำ อาหารเยอะแยะมากมายนะคะ มีทั้งบิ๊กซีโลตัส โลตัสก็อยู่แถวสามบวกเหมือนกัน แต่ว่าจะแบบบิ๊กซีอยู่ใกล้กว่าเนาะ แล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ มีชานมไข่มุก ร้านยานะคะ ร้านขนส่งอะไรก็มีนะคะ แล้วก็รวมถึงร้านถ่ายเอกสาร
อำนวยความสะดวกให้เรามากๆเลยนะคะสำหรับโซนสามบวกนี้นะคะ หอพักที่ก๊อตอยู่นะคะ ก็จะเป็นหอพักที่หอพักหญิงล้วนนะสำหรับใครที่เป็นผู้ชายที่เข้ามาดูก็อืม I'm sorry ด้วยนะคะก๊อตนะคะก็จะอยู่ห้องธรรมดาเนาะแต่ห้องนี้ก็เป็นห้องแบบว่าให้ก๊อตได้มาถ่ายทำในวันนี้นะคะ เป็นห้องตัวอย่างนะคะ ของก๊อตนะจะเป็นห้องธรรมดาเนาะก็เริ่มต้นที่ สามพันสองร้อย บาทนะคะ ก็คือถูกมากๆ อยู่คนเดียวก็คือเออจ่ายไหวอยู่นะคะสำหรับใครที่อยู่สองคนก็คือเออคุ้มคุ้มไปอีกเลยนะคะ ส่วนจะมีอีกแบบห้องนึงก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ ห้องแอร์ก็จะเริ่มต้นที่ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีอีกห้องนึงก็จะเป็นห้องห้องแอร์พิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย บาท <laughs> และมีอีกห้องนึงนะคะ จะเป็นห้องแอร์พิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีเตียงให้สองแบบเลยนะคะ ก็คือมีเตียง สามจุดห้า ฟุต แล้วก็มีเตียงขนาด ห้า ฟุต เป็นสองเตียงให้นะคะ สามารถอยู่ได้ถึงสามคนเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่มีเพื่อนนะคะ อยู่กันสามคนก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้ามาอยู่สามคนเนาะ ส่วนค่าน้ำค่าไฟของที่นี่นะคะ ค่าน้ำก็จะหน่วยละ สามสิบ บาทนะคะ ค่าไฟหน่วยละ เจ็ด บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีคิดขั้นต่ำค่ะ ก็จะคิดตามปริมาณที่เราใช้จริงๆเลยนะคะ อุ่นนะ อยู่มาจะปีสามแล้วนะคะทุกคนก็คือจบปีสองไปเมื่อกี้ก็คือ อยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้รู้ว่าเออที่ก๊อตอยู่ตรงเนี้ยเออมันรู้สึกสบายใจทั้งความอบอุ่นความอบอุ่นที่เจ้าของหอมีให้นะคะ แกเป็นคนที่ friendly มากๆ แล้วก็เออมีอะไรก็สามารถไปคุยกับเขาได้นะคะ รวมถึงแม่บ้านนะคะที่นี่ก็คือน่ารักมากๆใจดีมากๆให้คำแนะนำตลอดสำหรับใครที่แบบขึ้นปีหนึ่งมาไม่ใช่คนพื้นที่เนาะก็สามารถถามแม่บ้านได้ว่าเอ้ยอยากจะไปที่นี่ควรทำยังไงดีคะแนะนำอะไรดีๆให้หน่อยอะไรประมาณนี้ก็สามารถถามได้รู้สึกว่ามันเหมือนครอบครัวของเราครอบครัวหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เริ่มต้นเข้ามาอาศัยอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะเริ่มต้นของการเป็นผู้ใหญ่เนาะก็สามารถพูดคุยกับที่นี่ได้เลยนะคะ อันนี้คือแบบประสบการณ์ตรงของก๊อตจริงๆ คือก๊อตอยู่คนเดียวแล้วเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าก๊อตมาจากสกลนครมาไกลมาก แล้วก็มาถึงที่นี่นะคือแบบเออเจ้าของหอให้การต้อนรับดีมากเลยนะคะ เป็นหอพักหญิงที่ก๊อตจะไม่มีวันลืมเลยนะคะ อันนี้คือแบบไม่ได้พูดอวยขนาดนั้นแต่พูดออกจากใจจริงนะคะ อืม โอเคค่ะ เล่าประสบการณ์โดยตรงของตัวเองให้ฟังแล้วก็ไปดูห้องน้ำกันเลยนะคะ มาเข้าสู่การรีวิวหอนี้เลยนะคะ ไปเลย โอเคค่ะทุกคนไปดูตู้เสื้อผ้าของเขาเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าของเขานะคะก็จะเป็นแบบ built-in เนาะ built-in ไปกับผนังเลยนะคะ ก็จะกว้างๆใหญ่ๆประมาณนี้ แล้วข้างๆตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีเซลฟ์วางหนังสืออืมหรือวางเอ่อเป็นกรอบรูปหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ ห้องนะคะก็จะขนาดประมาณ ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ประมาณนี้เนาะ ข้างนอกนะคะก็จะเป็นระเบียงมีระเบียงให้นะคะ จะเป็นแบบขนาด คล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าน้อยๆนะคะ ไม่กว้างมากหรือไม่ได้แคบมากนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าพอเหมาะนะคะ เนี่ย เห็นไหม ก็เยอะอยู่ แล้วก็มีก๊อกน้ำให้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ข้างนอกนะคะ ก็จะเห็นแบบว่าวิวแบบนี้เลย มันจะมีสองฝั่งนะ ของก๊อตอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งที่เป็น เห็นร้านค้าอะไรมากกว่า อันนี้จะเป็นเห็นแบบทุ่งหญ้าอะไรอย่างนี้ ก็ เอาละค่ะ ก็ถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะคะ วันนี้ก็ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะคะสำหรับหอพักที่ก็อาศัยอยู่ในปัจจุบันนะคะ หลายๆคนก็ขอให้รีวิวนะคะ ก็วันนี้ก็ทำตามคำขอแล้ว ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจได้นะคะว่าหอพักนี้เป็นยังไงอ่ะ list คะแนนไว้นะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาหอพักอยู่เนาะหอพักหญิงกรีนเพลสนะคะ ก็ขอให้เป็นอีกทางเลือกของทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ก็ได้อัปเดตลงไปนะคะ ว่าครั้งหน้าก็จะพาทุกคนไปรีวิวหอไหนนะคะ แล้วก็มีคลิปอะไรบ้างให้ทุกคนได้ติดตามชมดูนะคะ เกี่ยวกับเด็กมหาวิทยาลัยบูรพานั่นเองนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บาย